อาลัย ฉีเส้าเฉียน หรือจอมยุทธ์ฮุ้นปวยเอี๊ยงแห่งกระบี่ไร้เทียมทาน จากไปในวัย เจ็ดสิบสาม ปี แต่เรื่องสลดเกิดขึ้นซ้ำเมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิตในขณะที่จัดงานศพให้สามี เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ นับเป็นข่าวที่น่าเศร้าสำหรับแฟนหนังจีนกำลังภายใน กับการจากไปอย่างกระทันหันของฉีเส้าเฉียน ดาราดังฮ่องกงในวัย เจ็ดสิบสาม ปี โดยเพจเก้ากระบี่เดียวดายได้อ้างอิงตามรายงานของสื่อฮ่องกง รายงานว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหาร ในกรุงปักกิ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสื่อบางแห่งได้ไปถามเทียนฉีเหวินผู้สร้างภาพยนตร์อาวุโส ก็ได้ออกมายืนยันข่าวการเสียชีวิตในครั้งนี้ โดยฉีเส้าเฉียนนั้นเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นมะเร็ง เพราะเขาเนี่ยไม่ชอบตรวจร่างกาย จึงจากไปทันทีเมื่อพบโรค โดยประวัติของฉีเส้าเฉียนเกิดที่กวางโจวมณฑลกวางตุ้ง ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เขามีพี่สาวแท้ๆหนึ่งคน ส่วนพ่อของเขาเป็นนักธุรกิจ และเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมที่โรงเรียนหลงติง เขาก็เริ่มทำงานเป็นพนักงานติดตามหนี้ของธนาคารต่างประเทศ แล้วก็ย้ายไปทำงานในตลาดหลักทรัพย์ ในฐานะเสมียนบัญชี รับผิดชอบในการจัดการผลิตภัณฑ์ทางการเงินและในช่วงนั้นฉีเส้าเฉียนรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ และมีเพื่อนของเขาแนะนำให้ไปเรียนการแสดงของชอบาเดอร์ สตูดิโอภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียในช่วงนั้น ซึ่งฉีเส้าเฉียนเรียนจบการแสดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และในช่วงยุค เจ็ดสิบ งานตลาดหุ้นในฮ่องกงนับเป็นงานที่หนุ่มสาวใฝ่ฝัน นั่งอยู่ในออฟฟิศทุกวันแล้วก็ได้รับเงินเดือนที่มั่นคง การเลือกเส้นทางนักแสดงนั้นทำให้ฉีเส้าเฉียนทะเลาะกับพ่อของเขาอย่างรุนแรง แต่ด้วยความปรารถนาที่ต้องการเป็นนักแสดงทำให้พ่อของเขายอมตามใจลูกชาย ฉีเส้าเฉียนแสดงบทชาวบ้านในภาพยนตร์เรื่องแรกคือไอ้หนุ่มห้าจอมเหี้ยม หลังจากนั้นเขาก็วนเวียนแสดงภาพยนตร์ของชาบเดอร์อีกหลายเรื่อง แต่เรื่องที่ครองใจแล้วก็สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนๆ คงหนีไม่พ้นบทบาทจอมยุทธหนุ่มนำฮุ้นปวยเอี๊ยง จากซีรีส์ชุดกระบี่ไร้เทียมทาน ที่มาพร้อมกับเพลงประกอบอันโด่งดังหลังจากซีรีส์กระบี่ไร้เทียมทานโด่งดังสุดขีด ทำให้ค่ายยักษ์ใหญ่แห่งวงการภาพยนตร์ชอบาเดอร์ ได้นำเรื่องราวของกระบี่ไร้เทียมทาน สร้างเป็นฉบับภาพยนตร์สำหรับฉายในโรงหนังบ้าง งานนี้ก็ได้ฉีเส้าเฉียนต้นฉบับกลับมารับบทฮุ้นปวยเอี๊ยงอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะล่าสุดมีข่าวเศร้าค่ะ เมื่อภรรยาคนที่สามของฉีเส้าเฉียน ได้เกิดอาการหัวใจวายเสียชีวิตในระหว่างที่จัดงานศพให้สามี โดยทั้งคู่นะคะมีลูกสาววัยเพียง สิบสอง ปีค่ะ ซึ่งทางญาติก็จะเป็นคนดูแลเด็กหญิงต่อไปโดยเทียนชีเหวินบอกว่าภรรยาของฉีเส้าเฉียนรู้สึกเสียใจมากต่อการจากไปของสามีค่ะ แล้วเธอก็มีความกังวลมากในการจัดงานศพ ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดอาการหัวใจวายค่ะ ข่าวสดออนไลน์ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของฉีเส้าเฉียนและภรรยามาณที่นี้ด้วย ข่าวสด Recap วันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ